สำหรับ,บท่านทุกท่านคลิปนี้จะมาแนะนาวิธีการตอนกิ่งต้นอะโวคาโดเนาะตอนนี้เขาก็จะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนความยาวกับมยาวหลายคะแนนประมาณ12เซนเนาะนี่เขาจะส้มเอาแต่ตัวยอดมันรอดแกนกิ่งมันนี่ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนตามความต้องการของเขาเนะาะหลังจากเขาตัดเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอาคัตเตอร์มาปาดเนี่ย ปาดให้ป็นปากสลามไว้ป็นเยีดด่ยมปาเบิดตทุกอันเลยเพราะว่าเพื่อให้มันดูดซึมแล้วก็ให้มันแตกหักได้ดีนี่เราจะปาดส่วนตัวนี้ตัวยาวเขาจะปาดเต็มเนาะหลังจากปาดแล้วอุปกรณ์เขาก็จะมีนี่ปองแล้วก็มียาแดงหักเขาจะใส่เป็นเยี่ยนนี่เนาะนี่ผสมน้ำมันนึงเขาจะมาเสะไว้ประมาณสามนาทีหาสามสิบนาทีหลังจากนั้นเขาปองมาแล้วก็เขากาจะเกลี่ยดินเนี่ยเอาดินมาใส่ ดินนี้เป็นดินสําเร็จรูปเจ้าเสื้อมาจาก้านขายเขืเ่อนเกษตรมาแล้วนี่หลังจากมาแล้วเขาจะมานัดให้มันแน่นแน่นนะน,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 นี่ยัดให้มันแน่นๆน่เนี่ยแน่นตะไรยิ่งดีเพื่อบ่วห่างบอลคอนเนาะหลังจากยัดเรียบร้อยแล้วเขาเจาะน้ำมาถอดใส่มันสุ่มแล้วก็จะเอากิ่งที่เขาใส่น้ำยาอันมาปักซ้ำไว้นี่ซ้ำไว้ต้องการต้องการแล้วจะน้ำดินมาใส่เติมเอาดินมาใส่เติมแล้วเขากะ หยัดแต่มันแน่นๆคือเขาทังจากดินแน่นแล้วเอาจะเอาน้ำมาถกแส่ถกแส่อุกปรกรณ์ต่อไปือถุงยางเขาจะมาอัดไว้แล้วเอาอยางอัดให้มันแน่ๆนๆนี่จะเห็นแบบนี้มดส่งอันหลังจากหัดให้แล้วจะปะั๊บไ้หฮมใช้เวลาประมาณ60วันเนี่ยอย่บอกมันเริ่มจะแตกกิ่งเลยนะเอาก็จะคอยแกะออกมาต้องคอยแกเนาะ ต้องพิ่ีพิธันในการแก้เพราะว่าย่านยอดมันสิหักเนาะนี่เห็นบอกเล่มตแตกยอดเตกิงเลยนี่เอาล้วเอาก็สามารถเอาถุงแล้วว่าไปใส่นในถุงตัวไปไลยแต่ว่าต้องป้าไว้ในหม่มเนาะไว้ไม,มนถึกแสงแดดว่ายอดมันยังบบรันแข็งแห้งส่วนถุงนี้ก็จะมีกิ่งตัวเน,าวน่าในเขาจะออกไปเนี่ยจะมีสองกิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็จบกันตอนนี้ก่อนเนาะแต่ก่อนจะไปเล่นฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์พอเนาะพบกับคลิปใหม่ไปแล้วสบายดี